ให้ไปซื้อปืนยิงแก๊ส อันละ500มั้งเอาตังค์มา
ใครที่ไอ้ปืนยิงแก๊สเนี่ยมันแก๊สมันหมดแล้วยิงไม่ติดแล้วนะครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับเราสามารถที่จะซื้อแก๊สกระป๋องเนี่ยมาเติมได้จำนวนเยอะเลยทีเดียวนะครับ วิธีการเติมก็เปิดขึ้นมามันจะมี หัวแก๊สนะครับแล้วก็ไอ้ตรงปืนยิงแก๊สก็จะมีรูสำหรับที่จะใส่แก๊สเข้าไปนะครับวิธีการเติมก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็กดนะครับ กด นี่ไงครับ แก๊สก็จะเข้าไปอยู่ในปืนยิงแก๊สก็สามารถใช้อีกได้จำนวนหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับประหยัดอย่างน้อยเราซื้อใหม่เนี่ยก็อันก็ประมาณ20กว่าบาท แต่ทำแบบนี้ประหยัดไปเยอะแก๊สประมาณกระป๋องละ100กว่าบาทใช้ได้นานครับใช้ได้หลายเดือน เรียบร้อยครับมีแก๊สเรียบร้อยจุด โอ้ เดี๋ยวเราเอาไปให้เขา500กว่าบาท